ครับผมก็ในตอนนี้นะครับเรามีรถถังกับซูเปอร์เล็กนะครับมาร่วมสัมภาษณ์กับเรานะครับ ก็คำถามแรกครับเป็นคำถามที่อยากจะถามทางรถถังครับ ถ้ารถถังสามารถเอาชนะซูเปอร์เล็กได้ในวันศุกร์นี้ในอนาคตอยากทำอะไรครับ อยากจะป้องกันแชมป์ในฟลายเวทต่อไปไหมหรือเราอยากจะ move up ขึ้นไปในแบนตัมเวทครับ
แน่นอนครับ อย่างที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ แล้วก็ความท้าทายใหม่ๆของผมก็คืออยากจะปีนเวทไปเจอกับโจนาธาน เฮกเกอร์ตี้อีกสักครั้งครับ ถ้าผมได้เจอแล้วก็ได้มีโอกาสชิงแชมป์อีกรุ่นหนึ่ง ผมก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆครับสำหรับในอนาคตต่อไปครับ
นะครับเป็นคำถามที่อยากจะถามทางด้านซูเปอร์เล็กครับ หลาย ๆ คนครับมองว่าซูเปอร์เล็กเนี่ยเป็นรองในการสู้ในวันศุกร์นี้นะครับผมการที่คนอื่นเขามองว่าเราเป็นรองเนี่ยมันสร้างแรงบันดาลใจหรือแรงผลักดันมากกว่าเดิมที่จะเอาชนะรถถังให้ได้หรือเปล่าครับ
ครับก็อันนี้ ต่างคนต่างมีความคิดต่างคนต่างมีมุมมองที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเราสองคนก็ต้องชกกันอยู่บนเวทีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเต็มที่อยู่บนเวทีแน่นอนครับ
ครับผมก็อยากจะสอบถามทั้งรถถังแล้วก็ซุปเปอร์เล็กนะครับและทางที่สัปดาห์ที่แล้วครับทางผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ได้มีโอกาสจะไปเช็คความพร้อมของทั้งคู่นะครับ ก็ทราบมาว่าเรื่องของน้ำหนักของทั้งคู่เนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็ทั้งคู่เลยครับก็บอกว่ามีอยู่เกินอยู่ประมาณสัก 5-6 กิโลพอมาสัปดาห์นี้ครับซึ่งจะทำการแข่งขัน ในวันศุกร์นี้แล้วเนี่ยอยากจะทราบนะครับว่าน้ำหนักของทั้งคู่ตอนนี้ ความพร้อมหรือว่ายังเกินหรือว่าพร้อมที่จะทำการแข่งขันในวันศุกร์นี้นี่มากน้อยขนาดไหนนะครับ
อาจจะเป็นทางรถถังตอบก่อนก็ได้ครับ
ให้เกียรติพี่ซุปเปอร์เล็กก่อนครับ
โอเคครับผม
ครับก็ตัวผมน้ำหนักตัวเกินอยู่ประมาณ 2-3 โลครับในตอนนี้ครับก็เดี๋ยว ก็น่าจะ พร้อมอยู่ครับ
รถถังครับ
ครับสำหรับผมก็พอๆครับกับพี่ซุปเปอร์เล็กครับก็ไม่มีปัญหาผมคิดว่าในวันศุกร์นี้เราได้ชกกันในพิกัด 135 แน่นอนครับ อยากให้แฟนมวยทุกคนหายห่วงครับผม
ถามซูเปอร์เล็กนะคะ คือปกติซูเปอร์เล็กจะได้เจอคู่ต่อสู้ที่เป็นคนไทยเก่งๆมามากละมากมายนะคะ แล้วอยากรู้ว่า ตอนนี้ซูเปอร์เล็กมองว่ารถถังอยู่ในระดับไหนเมื่อเปรียบเทียบกับคู่ต่อสู้คนก่อนๆที่ซูเปอร์เล็กผ่านมานะคะ แล้วก็คิดว่าการต่อยครั้งนี้เป็นงานหินที่สุดเท่าที่เคยเจอมาไหม
ครับผมก็ สำหรับตัวผมเองรถถังคือเบอร์หนึ่งครับคือที่หนึ่งแล้วในตอนนี้นักมวยไทยที่ผ่านมาตอนนี้ต้องยกย่องครับเพราะว่า รถถังคือแชมป์โลกของ ONE Championship แล้วก็เป็นแชมป์โลกของรุ่นนี้ด้วยก็เพราะฉะนั้นรถถังคือเบอร์หนึ่งครับตอนนี้เป็นแชมป์โลกอยู่แล้วก็เป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในรุ่นครับผมเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในรุ่นแล้วแล้วก็เป็นคู่ต่อสู้ที่ เป็นคู่แข่งที่หาตัวชกยากแล้วด้วยครับ
ถามนี้ขอถามซุปเปอร์เล็กครับ รู้สึกว่าเราเนี่ยมีการปรับสไตล์จากมวยฝีมือมาเป็นมวยบู๊เดินเข้าหาคู่ต่อสู้เยอะขึ้นเนี่ยครับทำไมถึงตัดสินใจเปลี่ยนสไตล์การชกในช่วงหลังครับ
มันเป็นแผนการชกครับ เมื่อเราเจอคู่ต่อสู้ที่ว่าเราสามารถบู๊ได้เราแลกได้เราก็ต้องทำกันเพราะเราเตรียมแผนมาชกอยู่แล้วครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือการปรับสไตล์เข้ากับในรายการของ ONE Championship คือเราอยากได้โชว์เราอยากโชว์มากขึ้นเราอยากทำ โชว์แม่ไม้ให้ทุกคนได้เห็นให้คนดูได้เห็นมากๆให้คนดูได้เห็นมากๆนี่ครับ
ค่ะรถถังขึ้นชื่อเรื่องถึกและทนมากๆและครั้งนี้กติกาชก5ยกคิดว่าเราจะไหวไหมคะหรือจะน็อกรถถังก่อนยก5ไหม
อ๋อ ในรูปแบบการชกในวันนั้นไม่รู้ว่าใครน็อกใครหรอกครับแต่ว่าตัวผมเองเต็มที่แน่นอนครับแล้วก็ การที่จะคู่ต่อสู้ที่มาชกกับรถถังอ่ะไม่ว่าจะเป็นใครอ่ะที่เข้ามาชกแล้วอ่ะ ที่จะไปน็อกรถถังได้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะว่าน้องเป็นนักชกที่แข็งแรงแล้วก็ถึกทนเนี่ยครับ ก็อยู่ที่ตัวผมว่า จะ ถามว่าอยากน็อกได้ไหมก็ อยากลองดูครับแต่ว่ามันก็ไม่ง่ายครับ ก็รอดูด้วยว่าวันนั้นจะ ชกยังไงดีกว่าครับ
ก็อีกหนึ่งคำถามนะคะถึงคุณรถถังค่ะมีคอมเมนต์ในโซเชียลนะคะบอกว่ารถถังเนี่ยซ้อมน้อยกว่าซุปเปอร์เล็กแบบนี้จะสู้เขาไหวไหมคะ
ตอบเลยใช่ไหมครับ ครับ ก็ผมเป็นคนที่เวลาจะซ้อมหรือจะทำอะไรผมไม่ค่อยที่จะอัพลงโซเชียลสักเท่าไหร่ ใช่และอีกอย่างหนึ่งผมคิดว่าการฟิตซ้อมทุกสิ่งทุกอย่างและอีกอย่างเราเป็นแชมป์โลกเนี่ยเรามีระเบียบวินัยอยู่แล้วครับเมื่อถึงเวลาเราต้องซ้อมครับผมเองก็ไม่ใช่ว่าที่จะเก่ง สุดที่สุดอย่างเนี้ยผมยังต้องพัฒนาตัวเองในทุกๆขั้นเสมอครับและอีกอย่างผมคิดว่าทุกคนอาจจะคอมเมนต์ได้ทั้งโซเชียลทั้งทุกอย่างอยากจะวิจารณ์ผมได้แต่ผมคิดว่าผมรู้ตัวผมดีครับว่าผมซ้อมหรือไม่ซ้อมครับผม
คำถามนี้สำหรับรถถังนะครับ เห็นรถถังเคยบอกว่าอยากให้เข็มขัดอยู่กับคนไทยนานๆนะครับทำไมคราวนี้ถึงเปลี่ยนใจตกลงมาป้องกันตำแหน่งกับซุปเปอร์เล็กล่ะครับ
ผมคิดว่าที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ว่าอยากให้เข็มขัดอยู่กับคนไทยนานใช่ครับ อยากให้ทุกคนได้ครองเข็มขัดครับแต่ เหนือสิ่งอื่นใดแล้วเมื่อเรา มีจุดเป้าหมายเดียวกันแล้วเราเป็นเบอร์หนึ่งเหมือนกันผมคิดว่าพี่ซุปเปอร์เล็กก็เบอร์หนึ่งเหมือนกันที่ได้มีโอกาสที่จะ ชิงกับผมเนี่ย เราก็มันถึงเวลาแล้วครับผมคิดว่าเวลามากกว่าครับที่มันจะต้องเจอกัน ผมก็กับพี่ตัวนี้ก็น่าจะเต็มที่ครับและอีกอย่างหนึ่งไม่ว่าจะใครจะแพ้หรือชนะผมว่าเข็มขัดก็อยู่ที่ประเทศไทยเหมือนเดิมนะครับผมก็เป็นนักกีฬาก็ต้องพร้อมรับแล้วก็เป็นแชมป์ต้องพร้อมรับที่ในแรงกิ้งเขาทำมาเขาโชว์ฟอร์มมาเขาได้สามารถทำผลงานจนมาเจอผมเนี่ยผมก็พร้อมรับมือที่จะเจอครับผม
จะถามรถถังแล้วก็คุณซุปเปอร์เล็กด้วยนะคะว่ารับประกันความมันวันศุกร์นี้ยังไงบ้างคะอยากให้บอกว่าเพราะว่ามันเป็นไฟที่ โหแบบจับจ้องกันทั่วโลกอะค่ะอยากรู้ว่ารับประกันความมันยังไงคะ
พี่สุเล็กก่อนเลยครับ
ครับก็ส่วนตัวผมก็ไฟล์นี้ผมตั้งใจที่จะชกออกมาให้สนุกที่สุดครับ เพราะว่าทุกคนอยากดูไฟล์ที่ผมชกกับรถถังกับน้องรถถังมาก และผมได้ตั้งใจกับตัวเองว่าผมจะชกในวันศุกร์ที่ 22 นี้ออกมาให้สนุกที่สุดครับ
ค่ะ โอเคคุณรถถังค่ะ
ครับ ก็สำหรับผมครับ เต็มที่ครับผมก็คิดว่าตลอดชีวิตการชกมวยมาผมก็สู้จนระฆังยกสุดท้ายหมดตลอดนะครับผมก็ไม่เคยยอมอะไรง่ายนะครับผมคิดว่าคู่ผมกับคู่พี่ซุปเปอร์เล็กเนี่ยมันจะเป็น อีกคู่ที่แบบทุกคนจะภูมิใจแล้วก็ที่ได้เข้ามาดูผมคิดว่าสนุกแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับถึงแม้เราจะสนิทกันแต่อาชีพในการชกมวยเมื่อเราได้มาเจอกันเราก็เต็มที่ครับข้างล่างก็พี่น้องเหมือนเดิมครับผมคิดว่าสนุกแน่นอนไม่ต้องห่วงครับผม